ตั้งแต่มีฟีเจอร์ที่ TikTok บอกว่าให้เราไปดูได้ว่ามีใครมาส่องช่องของเราบ้าง ก็มีหลาย ๆ คนกังวลนะคะว่าเอ๊ะครูคะจะทำยังไงได้บ้างที่จะทำให้เจ้าของช่องไม่รู้ว่าเราไปแอบส่องช่องของเขา ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ในเมื่อ TikTok เขามีฟีเจอร์ให้เราสามารถไปส่องช่องได้ เราก็สามารถที่จะไปปิดฟังก์ชันนี้ได้ด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการที่เราจะปิดไม่ให้เจ้าของช่องเขารู้ ว่าเราไปส่องช่องเขาทำยังไง อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าช่องของเราแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่ขีด 3 ขีดมุมขวามือบนตรงนี้ได้เลยค่ะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จิ้มเข้าไปเลยค่ะนะคะ ที่หน้าของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวดูที่ตรงนี้ค่ะ ความเป็นส่วนตัวที่มีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแม่กุญแจแบบนี้ จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะนะคะ เราจะเข้ามาที่หน้าของความเป็นส่วนตัว เราเลื่อนเลยค่ะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างสุดนะคะ จะมีนะคะหัวข้อที่เขียนว่ายอดการดูโปรไฟล์ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปเท้า ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นฟีเจอร์ที่จะปิดนะคะ ไม่ให้คนรู้ว่าเราไปแอบส่องโปรไฟล์ใคร ถ้าดูจากสถานะของครูตรงนี้เห็นไหม สถานะของครูจะเป็นเปิดนะคะ นั่นแปลว่าเราอนุญาตให้คนรู้ได้ว่าเราไปแอบส่องช่องเขา เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการอยากให้เขารู้นะคะว่าเราแอบไปส่องช่องเขาอ่ะให้เราปิดตรงนี้ให้เป็นสีเทาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาที่เราไปส่องช่องของใครเขาก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าเราไปแอบส่องช่องของเขา ทีนี้ก็สบายใจได้นะคะ เวลาที่เราอยากจะไปดูคลิปของใคร อยากจะไปดูช่องของใครก็ไปได้อย่างสบายใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยแชร์ออกไปให้กับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแซนด้าไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ